แล้วก็มาพูดถึงกันต่อเลยนะคะเหรียญที่ระลึกค่ะ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาห้ารอบสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ ห้าเรียกว่าเหรียญห้ารอบราชินีนะคะห้ารอบราชินี จำนวนผลิตหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญผลิตเยอะมากค่ะหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญจำนวนผลิต อันนี้ป้านาก็รับซื้อในราคาเหรียญละสิบสามบาทปกติอะค่ะ เหรียญรวมๆมานะคะป้านาก็จะรับในราคานี้ มีเหรียญไหนที่ยังไม่ได้คุยอีกจะได้เอามาคุยซะ อันนี้คุยแล้วราชินี แล้ว อ๋อเหรียญนี้ เหรียญนี้ยังไม่ได้พูดถึงต้องอยู่บนอยู่ล่างอยู่ตรงไหนดีตรงไหนก็ได้เนาะ เหรียญนี้นะคะผลิตเยอะมากนะคะ เหรียญอ่าเป็นเป็นเหรียญสิบบาทวาระแรกค่ะ สิบบาทที่ระลึก ครบรอบ บรมรา ราชาภิจะเรียกว่าอะไรดี ตามหนังสือเลยแล้วกันเนาะเพราะเราเรียกกันคำเรียกเราจะเรียกกันสั้นๆย่อๆค่ะถ้าตามในหนังสือเลยก็ พระราชพิธีอภิเษกสมรส สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารนะคะปีพศสองห้าสองศูนย์ ค่ะจำนวนผลิตนะคะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเหรียญค่ะ หนึ่งล้านแปดแสนแต่ก็ยังไม่เยอะสุดนะเยอะสุดมีมีมากกว่านี้อีกมีสองล้านนะคะอันนี้หนึ่งล้านแปดแสนก็ยังยังไม่ยังไม่สุดนะคะมีมีมากมีเยอะกว่านี้ ค่ะ แต่เป็นเหรียญที่น่าเก็บนะคะน่าเก็บน่าเก็บสะสมจริงๆนะคะเหรียญเนี่ยค่ะเก็บแบบนี้เก็บเหรียญเนี่ยเพราะว่าเหรียญพระองค์ท่านน่ะผลิตเพียงวาระเดียวเท่านั้นนะคะ พระองค์โสมไม่มีเลยไม่มีไม่มีวาระไหนๆที่พระองค์โสมจะผลิตอ่าเหรียญนะคะมีวาระนี้แล้วก็เก็บนะคะควรเก็บคู่กับ กับอ่าเหรียญพระองค์ทีอ่ะอ่าไม่ใช่ค่ะขออภัยนะคะเหรียญพระองค์พาค่ะเหรียญพระองค์พาก็มีวาระเดียวเท่านั้นที่เหรียญเหรียญห้าบาทที่ระลึกนะคะเดี๋ยวไปเอาให้ดู จะได้เห็นนึกภาพออกเนี่ยค่ะ นะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะเหรียญเหรียญขึ้นพระอู่พระองค์พา เหรียญเหรียญพระองค์พาจำนวนผลิตไม่เยอะนะคะเหรียญ เหรียญขึ้นพระอู่พระองค์พาจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านเหรียญ ค่ะหนึ่งล้านเหรียญนี่ก็ถือว่าไม่ไม่ไม่เยอะมากนักนะคะแล้วช่วง ก่อนหน้านี้มีคนหาเก็บไปเยอะแล้วไปอยู่ในมือนักสะสมซะเยอะแล้ว ค่ะ มาดูเหรียญอื่นๆต่อกันเนาะ